สวัสดีครับผมเปิ้ลอาร์นะครับมาพบกับเกมที่มีชื่อว่า Minecraft กันต่อเลยนะครับผม อ๋อนี่เราไปผจญภัยในถ้ำมาแล้วใช่ไหมเออแล้วก็จะมีอาการหลงๆลืมๆนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่า ผมนั้นจำได้ กระมังนะ น่าจะจำได้อยู่แหละ อ่าแต่ตอนนี้เราต้องหาทางออกจากที่นี่นะเออผมไปศึกษามาวันนี้ มีตัวโกเลมกระจอยลอยให้เราได้มาประกอบร่างอยู่นะ เขาบอกว่ามันจะทำให้แบบสามารถจัดของให้เราได้ เออในเวอร์ชั่นใหม่ไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องไปลองดูนะผม แต่ตอนนี้ผมต้องอ่าหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกนะ โว้วโว้ว ถ้ำนี้ค่อนข้างสวยนะแต่ติดที่ ผมว่าน่าจะอยู่ฝั่งโน้นเพราะว่าแสงมันเข้ามาจากฝั่งนั้นใช่ไหม แน่แฮ ใช่ปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่แล้ว ทำไมมันมีกล่อง ไม่ใช่ก็บ้าแล้วนี่เจอทางออกพร้อมกับของ สุดยอดไปเลย
ว้าว
แล้วก็เขาต้องใช้เป็นทองแดงนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปหาทองแดงกันในวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ของเราเต็มว่ะ มีอะไรให้เก็บได้บ้างอ่ะเราขออนุญาตแลกกับ เอ้าก็ว่าเสียงมาจากที่ไหน ที่แท้ก็เป็นนายนี่เองอืม อืมสองทีตายพอครับ ไม่ค่อยคานามือสักเท่าไหร่ว้าว นี่สร้อยอันใหม่เหรอครับเนี่ย ใส่ได้ปะ ใส่ไม่ได้นะบอกว่าใส่หัว เออดีแต่ผมขอใส่นี่ก่อนแล้วกัน จะว่าไปแล้วเนี่ย อะไร ยืนมองหน้าทำไม คิดว่ามีขวานแล้วโหดเหรออืม ไอ้บล็อกนี้มันดีป่าวะ ไหนขอลองดูดิ แนวมาสิบหกก้อน โห ลงจากบนพื้นดินเลยเหรอแล้วไม่เป็นอะไรเลยเหรอ มันใช่หรือเปล่าเหรออืม อันนี้แร่อะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าเหมือนจะสำคัญตอนนี้เราลองขึ้นไปด้านบนครับ ไปดีกว่า ต้องบังคับยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยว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  ผมเห็นอะไรบางอย่างแปลกๆทุกคน มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า เดี๋ยวใช่ไรอะไรกันใจมอนเฮ้ยใช่หรือเปล่านะ มันยังไม่เห็นเราโอเค อ๋อ โอ้โหโอ้โหชึบ เฮิบ เฮิบเฮิบ อ่อนแอก็แพ้ไป โอเคครับไป เราได้เวลาขึ้นไปบนกัน อ่ากดนี้ แล้วก็หันตูดขึ้นด้านบนเวทหมุนหน้าจอขึ้นแบบนี้ หมุนหมุนหน้าจอหมุนหน้าจอโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  อะไรวะติดอะไรวะ เฮ้ยมันติดอะไรสักอย่าง แต่อย่าเพิ่งตกใจไป เพราะว่าเรายังออกมาได้อยู่แบบมีชีวิตและปลอดภัย เฮ้ยทำไมแถวนี้กระจกมันเพียบเลยวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่เราออกมาตรงด้านหน้าอุกกาบาตแล้วนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ในเวลากลับไป ลงก่อนลงก่อนลงจอดอืมค่อนข้างใช้ยากนิดนึงครับตอนนี้แต่ว่าดีกว่าไม่มีนะครับผม <laughs> กระจกเพียบเลยครับ มันเป็นเกิด อะไรขึ้นตรงนี้กันหนอ หรือว่ามันมีของดีกว่าที่เราเคย เจอ ก็ไม่แน่นะฮะเดี๋ยวผมมาลองขุดดูก่อน เดี๋ยวขุดไปสองทางแล้วกัน เผื่อไว้ โอ้ เพราะว่ามันก็เหมือนทุกทีปะก้อนเนี้ย ไม่รู้ว่าใช้อะไรได้นะแต่ว่าจะจะต้องเจอเก็บไม้ละ ป๊าบแยกส่วนโอเคเราก็ได้มาครบทุกส่วนละ ไปดีกว่าทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาละทีนี้ก็ ปึ๊บปึ๊บ ก็แถวนี้ก็มีแร่เกิดค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่ผมว่าสำคัญสุดเลยคือ นี่มันไม่ใช่ถ่านนะ มันคืออะไรไม่รู้อ่ะดูดิ โหแร่โคตรเยอะโคตรเบิ่ม อืมผมว่าอ้าวกำลังฝนตกเฉยแล้ว เหมือนเวสโตนผมจะหายด้วย กระเป๋าใบนี้มันว่างอยู่ปะ ขอฝากของหน่อยครับ แล้วก็เวสโตน นี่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  โอเค ผมว่าผมจะว้าไปสร้างกล่องแล้วก็เก็บของก่อนก่อนที่จะออกผจญภัยกันต่อนะผม อ่าฝนตกพอดีด้วยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ว่าจะหาทองแดงนั่นแหละ ไป รอบนี้เป็นหอหีบแฮะ ดีนะไม่มีตัวอื่นมาเพิ่มมีแต่หอหีบ ยังอยู่ใน อ่าเรียกว่าอะไรสิ่งที่สบายใจอยู่นะครับ ถ้ามีหอหีบอย่างเดียว จำได้ว่าผมสร้างประตูไว้แถวนี้นี่นะ อ๋อนี่ไง โถ่เอ้ยโอเคครับได้เวลาสร้างกล่องเพิ่มละเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย ไม้ผมค่อนข้างแน่น แล้วเราก็จะ เอาไม้มา ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดนั้น อย่างนี้ปะ มันจะได้พอดีเป๊ะเลยไหม เพราะว่าในช่องมันมีเก้า แต่เรามีแปด เราก็ได้กล่องสมบัติมาตั้งหกสิบสี่กล่องยังไงล่ะ โอ้โห อ่ะ น่าเดี๋ยวเราจะจัดเรียงก่อนเลย ผมว่าตรงเนี้ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นแบบ วิว วิวทิวทัศน์ ผมว่าผมจะเล่นจากฝั่ง อ่า ฝั่งไหนดีนะ ฝั่งนี้แล้วกัน อ้าว กระจกไม่ครบเหรอ ทำไมเป็นเช่นนั้น ผมรู้สึกว่าผมมีกระจกอยู่ในนี่นะ นี่ไง ปั๊บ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  หืม เปลืองไหมล่ะเรา แล้วก็มีไฟเพิ่ม ผมได้ไฟมาเพิ่ม มียี่สิบอัน ที่ไป crafting มา เฮ้ย craft มาจริงๆ ไม่ได้ไปขโมยที่ไหนมาเลยนะ <laughs> โอเค บ้านเราก็จะสว่างขึ้นอีกขั้นหนึ่ง เฮ้ย รอบนี้มันติดอย่างนี้ได้แล้วเหรอ เพิ่งรู้ว่าสวยมาก
Wow.
นี่ เดี๋ยวผมสร้างจากใกล้ๆก่อนแล้วกัน เอาเว้นไหม ไม่เว้นเราเว้น ไม่เว้น ถ้าอย่างนี้มันเปิดได้ปะ เปิดได้อยู่ โอเค เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมีของเก็บแบบสบายใจ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่มีที่เก็บของนะครับผม ผจญภัยกันเพลินนะครับผม แล้วเราก็จะมา สร้าง อะไรนะ โกเลม เขาเรียกว่าอะไร เป็นโกเลม อ่า อะไรวะ ทองแดง เออ คิดชื่อตั้งนาน อื้อหือ โคตรเยอะกล่องสมบัติของเรา
Wow.
โอเค อันนี้เก็บไว้ที่เหลือ ขออนุญาต เอาลงมา แล้วก็ขึ้นไป เก็บไปเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ของมันก็จะเยอะมาก เดี๋ยวเราจะให้โกเลมแยกทีหลังนะ จะดูประสิทธิภาพของมันด้วยว่ามันแยกได้จริงเปล่า โอเค ต้อง ต้องบอกว่ามันแยกได้ดีขนาดไหนอย่างนี้ดีกว่าไหม เออ อืม เดี๋ยวผมเก็บขวานไว้ขวานได้ใช้นะ โอเค ประมาณนี้ แล้วของมันก็ลงแล้วด้วยดิ แบบนี้มันมี artifact ที่ใส่กระเป๋าด้วยนะ เออ ผมเพิ่งเห็น มันอาจจะทำให้กระเป๋าเราใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจฮะ แต่วิวตรงเนี้ยผมว่า โห โคตรสวย มีใครให้สวยกว่านี้อีกไหม เอาละ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้อง ออกผจญภัยกันต่อครับทุกคน เพื่อตามหาวัตถุดิบที่เรายังไม่เคยลิ้มลอง เฮ้ย ใช่หรือเปล่าวะ ตอนนี้เราอยู่ไหน ไม่รู้แต่ว่า เราไปตรงนี้มาแล้วนะ เป็นไม่คล้ายถ้ำมรกตสีแดง ซึ่ง ผม คิดว่า อ้าว หมอกลงจัดเลยแถวนี้ ตรงนี้ก็ไม่น่าไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองเปิดแมปให้กว้างๆดูก่อนก็ได้ ผมว่ามันน่าไม่น่าเสียหายอะไร ไปทางนี้ โอเค แถวนี้มันเป็นทะเลทรายสีชมพูใช่ปะ ถ้า เนี่ย ทรายสีชมพูนะ ไม่รู้ว่าเผาได้หรือเปล่า ถ้าเผามันจะเป็นอะไรแบบหนึ่งปะ เออ ไฟสองข้างเลย ให้ตายเลย เอาจริง อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ โห ไม่รู้เหมือนกันแฮะ บ่อน้ำเหรอ เป็นบ่อน้ำที่ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ อันนี้เหมือนต้นสับปะรดจริงนะเนี่ย ทำเล่นไป มันหัวแหลมมันแหลมอะ พูดแล้วคิดถึงเพื่อนผมสมัยก่อนเลย โดนล้อหัวสับปะรดอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันมีไฟแถวนี้ กันนะ ใช่ไฟหรือไม่ เป็นพระอาทิตย์ ส่วนตรงนู้นเป็นไฟ มีอะไรป่ะ มีของไหม มีของให้พิชิตหรือเปล่า นี่ เอาเฮ้ยหิวข้าว อืม ไม่เจอหน้าเจอตาตั้งนาน เมื่อก่อนนี่เจอแม่งโคตรบ่อย หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยบัต หนึ่งพันหนึ่งร้อยบล็อก ไปทางนู้นเหรอ มันจะมีอะไร มีอุกกาบาตหรือว่ามีอะไร โอ้โห แม่งตีมันไม่โดนเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ดิ ผมว่านะ ช่วงนี้ผมทะเลาะกับไอ้ตัวนี้บ่อยมาก อืม ตายนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบล็อกไปตรงนู้นใช่ไหม เดี๋ยวผมลบก่อน ที่ผมตายนะ เออ โอเค ตรงนู้น ก็คือเป็นอุกกาบาตหรือเปล่า ไม่รู้อะ เดี๋ยวผมลองวิ่งดูแล้วกัน เพื่อเจออะไรแปลกๆนะผม โอ้โห เต็มหน้าเลยทีเดียว หนึ่งพันหนึ่งร้อยบล็อกเหรอ หกร้อย มันก็คืออุกกาบาตหรือเปล่า ไม่รู้แฮะ แต่มีไดมอนด์อยู่หน้าผมสามก้อน แต่ว่าแต่ไกลตัวนี้ก่อน เรียบร้อย อืม อืม อ้าว อย่าไม่เลิกกับข้าผู้นี้อย่างนั้นเหรอ ยังเลียวไปไอ้น้อง โว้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  โว้โว้โว้ มี diamond ตรงนี้อีก มีสี่ก้อนแฮะ ไปไหนนะ ทางนี้ใช่ไหมโอเคไปกันต่อ ไม่รู้ว่าตามป้ายมันจะมีของดีให้เราเปล่า โอเค ตายปะนะโดนต้นไม้ทิ่มตายก็อนาถอยู่นะ ผมไม่อยากคุยกับมันเยอะ เสียเวลานะผมตายซะ ตายตายซะ เอ๊ะดูมันมีก้อนแรกครับไม่รู้มี diamond ไหม ไปดูดีกว่า สักแป๊บหนึ่งหลงทางนะ นี่ฉันต้องไปทางไหนกันเนี่ยอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็อยากได้นะ จุดประสงค์รอบนี้เราคือเรามาหาทองแดงด้วยแหละโอ้ย เมื่อไหร่เราจะหายตัวเนี่ย artifact นี่มันหายตัวยังไงนะ มันต้องบังคับหายตัวได้ดิ เป็นป่าดงดิบเหรอ เฮ้ย อันนั้นคือตัวอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคโอเค เป็น creeper เหรอโอ้โห เรียบร้อยเลยตายห่าเลย creeper ฆ่าเผ่าพันธุ์เดียวกันอีกเอาเว้ยเอาเข้าไป อือหืออือหืออือหือขอเถอะ เอ้ย อือ อือหืออือหืออือหือ กลางคืนนี่มันเป็นช่วงชุลมุนของ monster จริงๆครับผม โอ๊ย โอ๊ยอื้อหือหลบได้อ๋อนี่ อือหือ มาดิวะ กูที่ไหนล่ะ เอาลิ เลือดผมยังเด้งอยู่นะครับผมมีหัวใจสำรองอีกสี่หัวใจ
Wow.
ไปถึงยังวะ เฮ้ย หนึ่งพัน ป้ายอยู่นี่เหรอ ป้ายบอกว่าไงบ้าง ไม่มีไม่มีอะไรที่ที่ผมบอกถึงว่าเรากำลังใกล้มาถึงนะครับผมแต่ว่าเราจะไปเรื่อยๆแบบไม่ย่อท้อ อืมฮึ skeleton พาน กับ creeper ดอกไม้ที่น่ารักเหลือเกิน ไปกันต่อครับ เหมือนเจออะไรบางอย่างแฮะ หรือมันบอกให้เรามาตรงนี้ หนึ่งพันบล็อกอะ เป็นไปได้อยู่นะ ไม่มีบล็อกเลย เอาบล็อกเลย นี่โอ้โหแป๊บเดียวของแทบล้น อืมฮึฮึฮึ เฮ้ยโอ้โห หลบได้แบบเฉียดฉิว
Wow.
โอเค Take complete เอาอะไรทิ้งดินนะ ทิ้งไป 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 ไม่ได้ใช้นะครับผม คืออะไรไม่รู้อะพวกเนี้ย ทิ้งไปก่อนแล้วกัน อืม มีองุ่น มีอะไรไม่รู้เลยนะครับผม มันใช้ไงวะ นี่มันคืออาวุธเหรอ ไม่ใช่อาวุธ แล้วมันทำอะไรได้ งงแฮะ แต่ช่างเถอะ ปึ๊บ เออ นี่มา ทองมา Dark Steel อันนี้เจอบ่อยเป็นพิเศษเลย ไม่รู้ว่ามีความหมายอะไรหรือเปล่า แล้วก็ quest เราถึงไหนละ อืม โห อะไรวะน่ะ ของโคตรเยอะ โอเค โอเค เดี๋ยวเก็บเข้ากระเป๋ากันแล้วกัน ได้ฟันเฟืองมาแล้วก็ X Craft World ไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรได้ แต่ว่ามันเราจะเก็บของสำคัญสำคัญได้ไงไม่รู้แฮะ แล้วเลเวลเราขึ้นมาตั้งหกสิบสาม สงสัยต้องได้ครับโต๊ะลงมูลแล้วมั้งเนี่ย อืม อันนี้ลงแบบนี้ได้ปะปึ๊บ นี่ แล้วก็โดดลงแบบชิวๆนะฮะ โอ้ย โอ้ย อืม ภูเขานั้นสวยมากเลย ไอหินแร่สีแดงนั่นคือผมว่าสวยนะ อุ้ย โอ้ ทำไมสมบัติแถวนี้มันเยอะจังวะ เป็นหมู่บ้านเหรอ หรือยังไง แต่ที่น่าสนใจเลยคือ ไฟนั่นแหละ เอาไปตกแต่งบ้านได้นะผม
Wow.
ในยามที่เราแบบ มาดิครับ มาต้องการไฟ เออ ยังพูดไม่จบเลย เอ้ย ลืมไปเรามีวิชาเดินบนน้ำนี่หว่า โห แบบนี้ใครจะต้านทานเราไหว <laughs> โอ้โห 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 เนี่ยไม่ใช่แบบของดีนะ สุดยอดไปเลยของครับ
Wow.
ขนมปัง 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 ได้เวลาเพิ่มอาหารแบบ infinity หมดละ เส้นทางนี่คืออะไรหนอ เอ๊ะ มีบ้านอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้นครับ ทุกคน แล้วแบบนี้ผมจะพลาดได้อย่างไร โว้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  ถ้าไม่หันหลังมานี่ไม่รู้เลยนะว่ามี ของอยู่ แต่มีแค่ฐาน เป็นน่าจะเป็นบ้านร้างของคนเร่ร่อนนะครับผม ก็ค่อยว่ากัน This is a แตงโมเพียบเลย แต่ว่า ซอมบี้ก็เช่นกันนะครับผม ผมไม่ค่อยถูกชะตากับมันเท่าไหร่ ตั้งแต่ อันนั้นเลยนะ หออะไรนะ หอคอยทะเลทรายเรียกว่าพีระมิด เออ นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บ โว้ว เดี๋ยววะ อืม โว้วโว้ว มันตีมันไม่โดน มันตีมันยากอยู่นะ ทำไปเล่นไป มาเข้ามาเข้ามา เอ้ย ทำยังไงถึงจะตีมันเบิ้ลสองครั้งได้วะ หรือว่าเรามันกระจอกเกินไป บ้านะ อ้าว เฮ้ย เช้าเหรอเนี่ย เวลามันไวเหลือเกิน อันนี้มันคืออะไรวะทุกคน โห เรามานี่เหมือนเราได้เพชรกลับคืนไปค่อนข้างเยอะนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เช้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่